The way my lips feel on your body.
เอาละครับผมสวัสดีทุกคนครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนเนี่ยมาตกหลุมรักกับความแม่นยำกันนะจะเป็นยังไงผมก็ยังไม่รู้ ซึ่งด่านนี้มี clear rate อยู่ที่ 3.89% นะไปรับชมพร้อมกันเลยทุกคนเข้าใจแล้วว่าทำไมมันจะต้องแม่นยำ เฮ้ยอันแรกเดินผ่านได้เลยใช่ใช่ใช่อันที่สองก็ได้เลย อันที่สามก็ได้เลย เดี๋ยว เพราะว่าผมน่ะเป็นคนที่มีความ <laughs> อุ้ยตายเพียบเลยเพราะว่าผมน่ะเป็นคนที่มีความรักอยู่เต็มหัวใจยังไงล่ะ ด่าน ผมสงสัยคนที่ตายตรงสปริงเนี่ยเขาทำยังไงถึงตายกันนะอ๋อเขาคงจะทำเหมือนผมนั่นแหละด้วยความรักที่มากล้นอยู่ในหัวใจผม ผมจะทำให้ตัวผมเองนี้ผ่านด่านนี้ให้ได้ รับไปสิความรักของฉัน ความรักของฉันได้โปรดรับมันไปด้วยเถิด นี่ด่านนี้เขายอมรับ ความรักของผมแล้วอย่างนั้นเหรอผมจะต้องคิดแป๊บหนึ่งเพราะว่าข้างหน้าจะมีอุปสรรคตรงยางเนี่ยกระโดดแบบ อย่างนี้ได้ เราก็รอจังหวะนะ ผมว่าโดดไปเลยได้นะเนี่ย อ้าว ความรักของผมไปไม่ถึงตรงนี้รอเอ้ยเอาไปโดดกลับทำไมอ่ะ สวย อันนี้ผมว่าผมจะต้องวิ่งไปแบบแรงๆแล้วก็นั่งสไลด์ยาวๆ ประมาณนี้ ไม่ถึงอันที่สองแต่ว่าด้วย นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ยทำไมความรักของผม ขออีกเทคหนึ่ง นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ยทำไมความรักของผมมันส่งไปไม่ถึงล่ะ นี่ทุกคนไม่รักผมอย่างนั้นเหรอ ทำไมทุกคนไม่กดไลค์อ่ะ <laughs> ใช่สิก็ผมอ่ะมันไม่ <laughs> ใช่สิก็ผมอ่ะมันไม่สำคัญนี่แม้แต่แค่ไลค์อ่ะยังให้กันไม่ได้ เอาโว้ย <laughs> เข้าใจแล้วว่าทำไมด่านเนี้ยต้องแม่นยำอ่ะ ลองไม่แม่นยำนี่พลาดนิดเดียวอ่ะคือตายเลยนะ โอเค อุ้ยไม่ตายเว้ย นั่งตรงนี้ก่อนเดี๋ยวใจเย็นนะด้วยความรักของผมและทุกคนจะส่งผลให้มาริโอคนนี้เนี่ยสามารถผ่านไปได้ checkpoint เว้ย อันนี้ไปไหนเนี่ยอันนี้ลงเหรอเอ้ย แล้วผมต้องไปไง ผมรักในความแม่นยำเอาล่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งความรักมาให้ผมด้วยล่ะโคตรจะแม่นยำอ่ะ เดี๋ยวนะ เดินนิดเดียวตายแน่นอนเดี๋ยว โอ้นั่นไงโอ้โหอุตส่าห์ขึ้นไปได้แล้วนะ โอเค โอเค โอเคโอ้โห เดี๋ยวอันนี้ไม่ยากเว้ยใช้ต่ายได้ แล้วก็มาตรงนี้ค่อยๆไปเหรียญคนที่ไม่มีความรักในหัวใจอ่ะคงจะเลือกไปข้างล่างสินะใช่ <laughs> เข้าใจถูกแล้วไม่ ผมเป็นคนที่มีความรักอยู่ในหัวใจ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ไม่ยากเว้ย ข้างหน้าเป็นไฟจะยิงไฟลงมาเรื่อยๆอันนี้แค่กระโดดข้าม โอเคสวย อันนี้เป็นไฟใหญ่รอนิดนึง สวย สวยเฮ้ยอันนี้ไฟโอ้โหไปเร็วอ่ะนะอันเนี้ยผมว่านะจะต้องอยู่ด้านล่างก่อนมันจะได้แบบเพิ่มพื้นที่กระโดดแล้วก็ต้องกระโดดสั้นๆ เอ้ยเพราะว่าผมน่ะมีความรักอยู่ในหัวใจยังไงล่ะ เอาจบเรียบร้อย ใช้เวลาไปแค่ 4 นาทีเองทุกคน Jetpack Joyrider Team clear rate 51% ด่านนี้มาในทีมของ Music ลองดูเฮ้ยผมคุ้นๆชื่อเกมอยู่นะ งานนี้ โอ้ เป็นเกมไม่ตัวที่แบบ มันแบบขี่เจ็ตหรือเปล่าวะเป็นผู้ชายอ่ะผมคุ้นๆอยู่แต่อาจจะเป็นคนละเกมก็ได้ โหสุดยอดไปเลย ได้เล่นด้วยมีเพลงประกอบด้วย มันไปเลยอย่างนี้ หยุดฟังเพลงแป๊บหนึ่งได้ไหม ลงสวย ไป ไป ขึ้นบนโอ้โหทางเล็กมากเอาหอทางลงโอ้ยไม่ตายหมอบโอ้ โดน <laughs> ทำไมมันยากเงี้ยไปผมยังไม่ตายสักตัวนะเว้ยทุกคน เนี่ย ขึ้นบน โอเค ลงมาแล้วคือผมอะหนีฉากไม่ได้นะฉากมันกินผมตลอดเลย อ่ะจบไหมน่าจะจบละ ขึ้น เรียบร้อย เฮ้ยชอบอ่ะชอบความทุ่มเทของคนสร้างด่านอ่ะ คือเขาสร้างด่านแล้วก็เขาก็ยังใส่เพลงให้ด้วยอ่ะ Summer School Adventure 3-4 คุณตกใน 4 วิชาจงรับเกรด A บวกและสนุกกับ Summer ซะเถอะ clear rate 26%
ไอ้มาริโอรีบๆขึ้นมาเรียนเร็วเสียเวลาเว้ย
เดี๋ยวขึ้นไม่ได้นะจะต้องไปเอากุญแจรถก่อน เข้าบ้านเหรอ อันนี้อะไร เย่มีของซ่อนเว้ย น่าจะเป็นบ้านเข้าบ้านแป๊บอ๋อวิชาคณิตเหรอเต่าสีเขียวที่มีชีวิตเนี่ยลบเห็ดที่มีชีวิต จะได้อะไรมันก็ได้กระดูกอะดิ เชื่อในความฉลาดของผมทุกคนคนอย่างผมเนี่ยมันต้องเกรด4เท่านั้น ง่ายจังคณิต ดอกไม้ไฟบวกกับดอกไม้ธรรมดาจะได้อะไรมันก็ได้ดอกไม้ยิงไฟอะสิทุกคนอันสุดท้าย ง่ายอีกแล้วสงสัยผมจะต้องได้ท็อปวิชานี้แน่ๆเบยอาร์ต เป็นวิชาที่ผมไม่ชอบที่สุดแล้วไม่นะผมไม่ชอบศิลปะเลยมาริโองง อะไรเหรอมาริโองง ฮะ คืออะไรอ่ะ อ๋อหรือเปล่า จะอ๋อดีหรือเปล่า มาริโองง คือเขาจะถามว่าตัวไหนเป็นมาริโออย่างนั้นเหรอ เฮ้ยผมงงนะเนี่ยผมไม่เข้าใจคำถามมาริโอแล้วก็งง มาริโองงแตกต่างกันที่อันนึงใช้กล่องดนตรีอีกอันนึงใช้บล็อกไม่เข้าใจอ่ะ เอาไงดีวะ มาริโองง ผมไม่เข้าใจคำถามอะ มาริโองงผมว่าเป็นกล่องดนตรีเพราะว่ามันเป็นวิชา art หลักการมั่วอะไรวะเนี่ย ใช่ดิ ไม่ใช่ทำไมอ่ะเฮ้ยผมไม่เข้าใจ ผมจะต้องไปเรียนใหม่อ๋อรถโรงเรียนเมื่อกี้ก็คือรถโรงเรียนกลับบ้านน่าจะงั้นหรือว่ามีอะไรที่ต่างวะผมสังเกตอะไรไม่ดีหรือเปล่า เอาแหละผมไม่รู้อะ เอาผมตอบถูก Geography ภูมิศาสตร์วิชาภูมิประเทศอะไรก็ว่ากันไป ฝรั่งเศสเหรอไอ้เดี๋ยว ผมจำได้มันจะค่อนข้างคล้ายกับประเทศไทยอยู่อันที่สองใช่สิ ใช่ อันแรก <laughs> เดี๋ยวผมไม่ได้เจตนาผิดนะเว้ยทุกคน กูตอบผิดเองสรุปผมตกวิชาศิลปะแล้วก็วิชาประเทศเหรอเนี่ย อันแรกเหรอวะ เอามันแนวตั้งโอ้ย คือผมมาคุ้นว่ามันเป็นสามสีอยู่แล้วแต่ผมตอนแรกคิดว่าเป็นแนวนอนอายเลยกูเจแปนโอ้เฮ้ยเจแปนถ้าผมตอบผิดนะผมยินดีอมขี้หมาเลยทุกคน ผมเนี่ยดูอนิเมะประเทศนี้บ่อยผมจะตอบผิดได้ยังไงถ้าใครตอบผิดนี่ไม่ใช่แฟนอนิเมะแล้วมีรูปธงชาติออกจะบ่อย PE อะไรหรออันนี้ผมไม่รู้สังเกตจากด่านแล้วคิดว่าน่าจะเป็นวิชาแบบ พละศึกษาอะไรประมาณเนี้ย น่าจะใช่วิชาพละนั่นแหละ ไป โอเค สวย ผมไม่ตกเว้ยวิชาอะไรอีกเนี่ย A บวก <laughs> A บวกได้ไงกูตอบผิดไป2ข้อ โอ้ยผมตกศิลปะกับวิชาภูมิประเทศวิชาภูมิศาสตร์เรียกอย่างนี้ดีกว่า สอบตกเว้ยสรุปว่าผมน่าจะได้ประมาณเกรด B กลับบ้านได้ ไม่จบบอก ฮัลโหล นี่คือบทลงโทษของเด็กที่ไม่ได้ A ใช่ไหมผมขอกลับบ้านครับผมขอกลับบ้านไม่ใช่บ้านว่ะได้กลับธง เฮ้ยด่านแบบนี้ก็น่าสนใจสร้างอยู่นะด่านนี้แบบมีเชือกเงี้ยให้ด่านมันไหลไปเองเป็นรูปร่าง Undertale Music Speed Run Let's go ฮะ Go ไปออกกำลังกายกัน เทนนิสเฮ้ยด่านแนวนี้ผมเคยเล่นแล้วนี่หว่าใช่ มาเถอะ มาเถอะ ตาย สวย ใช่ผมจำได้ว่าเคยเล่นอยู่ด่านประมาณเนี้ย สวยขึ้นไปแกก็ตีโต้กลับค่ายอย่างนั้นเหรอเรียบร้อย ตาย อันนี้คือการปีนเขานะ จบไหม ปีนเขาไม่น่าจะใช่อะไรที่ยาก ยากไม่ยากไม่ยาก แล้วก็มาตรงนี้โอเคสวยแล้วก็มาตรงนี้ตรงนี้ขึ้นมาเรียบร้อยจบ Checkpoint Boxing มา boxing อะไร boxing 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 ครับ boxing ครับ boxing ครับ boxing ครับอีกทีเดียว boxing boxing ยังไงวะเนี่ยยิงธนู เรียบร้อยเดี๋ยวอันนี้ยิงตรงสวย ยิงไปสวย สวย สวย ยิงบน โอ้โหทำเวลาโคตรดีล่าง ปับ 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 มันจะต้องรอแบบให้ไอ้เมื่อกี้ดอกไม้มันอยู่ตรงกลางแล้วผมก็ยิงไปเว้ยบอลเหรอ ไหนอะ แค่นี้เหรอ โอ้โหโคตรง่ายเลยทุกคน กีฬาเตะบอลอย่างนี้ฮัลโหลถามจริง ง่ายไปแล้วนะกีฬาต่อไปคือวิ่งกีฬาวิ่งเว้ย โอเคสวยสวยขึ้นไป จบแล้วเหรอ มีการทำด่านหลอกกันด้วย ดูด่านผมหน่อยสิว่ามีคนเล่นโอ้โห โอเคทุกคนก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
Lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling. I ain't got no time for romance.